สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันพุธที่ 23 มีนาคม 2565 วันนี้ตลาดหุ้นถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีอยู่ที่ 1,677.95 จุดเพิ่มขึ้น 0.08 จุดนะครับเรียกว่ามูลค่าการซื้อขายวันนี้ 7061.09 ล้านบาทนะเรียกว่าวันนี้ถือว่าเป็นการขยับนะได้เพียง เล็กน้อยเท่านั้นเรียกว่ารอข่าวดีเรียกว่าหุ้นส่วนใหญ่บนกระดานบ้านเราเรียกว่ามีการ เก็งกำไรกันแบบว่าเล่นรายตัวแล้วก็พยายามที่จบเกมภายในวันนี้วันเดียวกันนะพรุ่งนี้ตัวไหนที่มี แววจะไปต่อก็ต้องดูกันที่ หน้ากระดานหน้าจอกันเอาเองจุดนี้นะเรียกว่าถามว่ามีปัจจัยอะไรใหม่ๆไหมนะก็ยังไม่มีแต่ประการใดแต่ว่าก็มีทำเนียบขาวออกมาแถลงว่านะครับทางด้านของ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐและผู้นำชาติพันธมิตรอื่นๆนะที่จะร่วมการประชุมที่กรุงบรัสเซลส์นะในวันพรุ่งนี้วันที่ 24 มีนาคมเตรียมที่จะ ประกาศมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมเพื่อตอบโต้ การที่รัสเซียในลุกรานนะฮะยูเครนรวมถึงมาตรการอื่นที่จะป้องกันไม่ให้รัสเซียหลีกเลี่ยงผลกระทบทางเศรษฐกิจตรงจุดนี้เรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นนะฮะเรียกว่าทั่วทั้งโลกก็ ให้ความสนใจนะฮะแล้วก็เฝ้าจับตามองกันอย่างใกล้ชิดนอกเหนือจากเรื่องของการประชุมของธนาคาร กลางสหรัฐในครั้งหน้าว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า 0.25% หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมนะครับตลอดทั้งวันวันนี้รวมถึงแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบวกเพียงแค่กระจิ๋งเดียวนะโวลุ่มก็ 70,000 กว่าล้านบาทนิดๆเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ครับคุณกรภัทรครับ
ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศตลาดเองก็ยังเป็นการแกว่งตัวแบบ sideway นะครับ เพราะว่าปัจจัยหนุนใหม่ๆเองต้องบอกไม่มีเลยนะครับนักลงทุนเองก็ยังคงเลือกสลับเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นรายกลุ่มนะครับ ภาพตัวราคาน้ำมันดิบที่สูงนะครับ ก็ยังเป็นอะไรที่สร้างแรงกดดันด้านเงินเฟ้อ แล้วก็นั่นหมายถึงกำลังซื้อนะครับ การฟื้นตัวธุรกิจไทยที่อาจจะฟื้นตัวช้าไปอีก วันนี้เราเลยเห็นภาพตัวแรงขายกลุ่มค้าปลีกนะครับ กลุ่มธนาคารออกมาบางส่วนนะครับ ส่วนตัวที่ประคองดัชนีก็จะเป็น sector ในส่วนตัว Energy นะครับ แล้วก็เป็นการเก็งกำไรหุ้นเป็นรายตัวไปนะครับ อีกกระแสหนึ่งที่ตลาดเองกลับมาเทรดกันก็เป็นเรื่องของตัวหุ้นในกลุ่ม High Growth นะครับ หรือว่าพวกกลุ่มเทคโนโลยีก็เป็นการที่มีการดึง position กลับตามตลาดหุ้นโลกนะครับในอย่างที่เริ่มมีการประเมินสถานการณ์เหมือนกันว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับมันมีการถูกปรับลดน้ำหนักออกมาค่อนข้างเยอะ valuation ก็ถือว่า discount มาแล้วระดับหนึ่งนะครับ ขณะที่อัตราการเติบโตระยะกลางระยะยาวเนี่ยยังคงไปได้ค่อนข้างดี รวมไปถึงผลกระทบต่อราคาน้ำมันอาจจะน้อยกว่านะครับ เราเลยเห็นภาพของตัวหุ้นเทคโนโลยีของสหรัฐฟื้นตัวนะครับ หุ้นกลุ่ม North Asia ซึ่งมีโครงสร้างเทคโนโลยีเยอะเนี่ยก็ดีดตัวขึ้น เห็นหุ้นบ้านเราอย่างพวก High Growth อย่างพวก Jmart นะครับ พวก Digital Tech Consult นะครับ หลายๆตัวก็จะมีการฟื้นตัวที่ดีในวันนี้ครับผม
ครับผมทิศทางสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้นะครับคุณกรภัทรมองและประเมินอย่างไรครับ
ครับ ก็ยังคงต้องตามเรื่องเดิมต่อเนื่องนะครับ พัฒนาการเรื่องรัสเซียยูเครน แล้วก็สถานการณ์ราคาน้ำมันนะครับ ผมมองภาพตลาดเองก็น่าจะยังคงแกว่งตัวในกรอบนะครับ แนวต้านก็ 1,685 นะครับ เป็นแนวต้านที่ limit upside นะครับ แนวรับก็ 1660 1650 ครับผม
ได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินเรียกว่ามา ให้มุมมองนะได้ว่ามาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยในวันนี้รวมถึงมองแนวโน้ม ในวันพรุ่งนี้กันไปแล้วมาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะทางด้านของทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะมีหุ้นในหลายตัวบอกว่ามีแรงเก็งกำไรกันแบบว่าเข้ามาแบบว่าเนืองแน่นนะครับและก็มีความน่าสนใจสวิงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของ CWT นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่4บาท8สตางค์เพิ่มขึ้น62สตางค์คิดเป็น 17.92% นะครับส่วนสวิงตัวที่2นั่นคือตัวของอันควานะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่62ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น3สตางค์คิดเป็น 5.08% ส่วนสวิงตัวที่4นะครับในตัวของ SBOA นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่3บาท38 ตังค์เพิ่มขึ้น 18 สตางค์คิดเป็น 5.62% ส่วนสวิงตัวที่4นะครับนั่นคือตัวของ Pan Asia Footwear หรือว่า PAF ราคาหุ้นปิดที่2บาท28 ตังค์เพิ่มขึ้น 16 สตางค์คิดเป็น 7.55% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสุดสวิงโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการมานำเสนอส่วนนักลงทุนจะใช้4หุ้นสุดสวิงในการเทรดในการเล่นในวันพรุ่งนี้แล้วก็ต้องแบบศึกษาทำการบ้านนะดูเรื่องของกราฟ ดูเรื่องของเทคนิคนะครับแนวรับแนวต้านจุดคัดนะว่าเขา มีกรอบอย่างไรก็จะใช้ข้อมูลนี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเทรดหุ้น 4 หุ้นสุดสวิง เป็นในช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บ หุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์กิมเองวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับเลือกตัวแรกนั่นคือตัวของ CRC นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า ย่อในขาขึ้นนะครับให้แนวรับที่37บาท25สตางค์แนวรับไปที่36บาทสำหรับแนวต้านของ CRC อยู่ที่38บาท25สตางค์แนวต้านถัดไปที่39บาท25สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ CRC ปิดที่37บาท75สตางค์ลดลง1บาทคิดเป็น 2.58% ส่วนสุดแซ่บตัวที่2นี่คุณอภิวัฒน์แนะนำคือตัวของกันกุลนะครับรูปแบบของกราฟนะคุณอภิวัฒน์บอกว่า กำลังฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่6บาทแนวรับไปที่5บาท80สำหรับแนวต้านของกันกุลอยู่ที่6บาท40ต้านถัดไปที่6บาท65ตังค์วันนี้ราคาหุ้นของกันกุลปิดที่6บาท10สตางค์เพิ่มขึ้น10สตางค์คิดเป็น 1.67% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม